จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ วันนี้คุณตาเก็บทำความสะอาดนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ดูเด็กน้อย ฝนตกมากเลย เดี๋ยวเก็บแล้วก่อนจะกิน อ่ะ ไก่มาเล่นด้วย มาเดินมาเร็วมานะมานี่มานี่มานี่ มาเร็วเออ ให้ตาได้กวาดเร็ว ดูขอแล้วขอแล้ว จะกินอะไร หืม ฝนตกทุกวันเลยค่ะแม่แม่ค่ะ พายุสงสัยพายุเข้า วันนี้ก็ตกตั้งแต่ตื่นเลยค่ะ ตั้งแต่ตี 4เลย
พยายามดี
มานี่เร็ว ครับผม ครับก่อน ครับเสียง เสียงก่อน อ้าว มือยาวๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนครับ คุณตาทำความสะอาดเกือบเสร็จแล้ว
ขยะขึ้นไปได้หลาย จะหล่นรถ ขยะขึ้นเดี๋ยวหล่นรถเลย
จะไปรื้ออะไร ฮะ หืม
ขยะขึ้นเดี๋ยวหล่นรถ
กวด ต้องทำความสะอาดให้น้องทุกวัน จะได้ไม่สกปรก ว่าสิเอากระชายมาปลูกมาเหน็บไป โอ้ย โยกไปก็โยกมาเนาะ หิวแล้วบ่ เดี๋ยวตาเอาให้ ถุงทองสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ อ้าว ครับ อ่ะ เต้นหน่อย เต้นหน่อย อ่ะ เต้นหน่อย
สวยแล้ว เต้นสวยแล้ว
อ่ะ เต้นสวยหน่อย อ่ะ เต้นสวย นี่ก็อยากกินเนาะ
เต้น เต้นแล้ว เต้นขา มา
<laughs>
มา เต้นสวยแล้ว เต้นสวยแล้ว
เต้นสวยหน่อย เออ
สวยแล้ว สวย เออ
ไม่เต้นนานแล้ว บอกก็ยังไม่จำเลย
เออ สวยแล้ว เออ เออ โอเค เอา พอ พอ
ฝากแม่ๆ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องถุงทองด้วยนะคะ น้องถุงทอง
เอา
เด็กน้อย ผู้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวตลอดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่แม่ FC ก็ลูก สวัสดีครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ